เจ็ดวิธีนี้ที่จะช่วยฝึกลูกน้อยนอนเองได้ มีวิธีไหนบ้างคุณแม่ลองไปฟังดูนะคะสำหรับใครที่อยากฝึกลูกน้อยให้นอนหลับได้เองค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะก็คือสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่สม่ำเสมอทำเป็นประจำทุกๆวันนะคะ เช่นการอาบน้ำอุ่นก่อนนอน อ่า การใส่ชุดนอนหรือการใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปก่อนนอนทำให้เป็นแบบนี้กิจวัตรประจำวันทำให้รู้ว่าอ่าช่วงเวลาต่อไปก็คือการเข้านอน ถ้าเขาทำแบบนี้ซ้ำๆเป็นประจำเขาก็จะรู้เวลาการนอนต่อไปไม่ต้องฝึกเลยนะคะ ถึงเวลานี้เขาก็จะสามารถทำได้เองค่ะ ก็ส่งผลทำให้เขานอนได้ง่ายนอนได้เองเป็นเวลานะคะ ข้อที่สองค่ะก็คือกำหนดเวลาเข้านอนที่ชัดเจนในแต่ละวัน เช่น สามทุ่มครึ่งนะคะ ลูกจะต้องเข้านอนแล้ว เราจะต้องมีการเตรียมตัวสำหรับการเข้านอนนะคะ สามทุ่มเนี่ย เราจะต้องมีการอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อมดื่มนมให้เรียบร้อย สามทุ่มครึ่งต้องปิดไฟนอนแล้ว ถ้าเราทำแบบนี้กำหนดเวลาเข้านอนว่า สามทุ่มครึ่งทุกๆวันจะต้องเข้านอนเขาก็จะจดจำนะคะ เวลาในการเข้านอนได้ดี เขาก็จะมีวินัยสำหรับตนเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมสำหรับการนอนที่ดีค่ะ เช่นพวกเสียงนะคะ จะต้องเงียบแล้วนะคะ เมื่อลูกเข้าห้องนอน แสงจะต้องมืดหรือแค่มีแสงก็แค่ไฟสลัวๆ สร้างบรรยากาศการนอนนะคะ ทำให้เขานอนได้ดีนอนได้เองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปฝึกทีละเล็กละน้อย อย่ารีบร้อนนะคะ ใจเย็นๆในการฝึกลูกเข้านอนได้ด้วยตนเองนะคะ ให้เวลากับลูกด้วย อาจจะฝึกลูกในช่วงสักหนึ่งขวบขึ้นไปก็ได้นะคะ สำหรับการฝึกลูกเข้านอน แต่คุณแม่ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆทำทีละเล็กละน้อยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะหมั่นแวะไปดูนะคะ ในช่วงที่ลูกฝึกเองนอนได้เอง หลังจากที่ลูกหลับไปแล้วส่งเข้านอน หมั่นไปดูเขาด้วย เด็กบางคนเขาอาจจะยังไม่หลับ อาจจะรอดูเราไปดูไหมนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ต้องหมั่นไปดูลูกนะคะ หลังจากส่งเข้านอนในช่วงครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงแรกนั่นเองค่ะ ข้อที่หกนะคะ ก็คือ ตุ๊กตาผ้าขนหนูนะคะ หรือว่าผ้าเน่าหมอนเหม็นนะคะ ที่เขาถือเป็นประจำก่อนนอน ก็ต้องติดกายเขาไปด้วยนะคะ ในการส่งลูกเข้านอน นอกจากสิ่งแวดล้อมบรรยากาศกิจวัตรประจำวันทำก่อนนอนแล้ว สิ่งที่เขาติดตุ๊กตา อ่า เหม็นเหม็นตัวหมอนเน่าๆของเขาก็ต้องมีคู่กายเขาด้วยนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าอุ่นใจนอนได้เองนอนหลับได้สบายขึ้นนั่นเองค่ะ และข้อที่เจ็ดนะคะ ในช่วงกลางวันอย่าให้ลูกนอนบ่อยหรือว่านอนเยอะจนเกินไป ถ้าเขานอนบ่อยนอนเยอะนะคะ ในช่วงกลางวัน กลางคืนเขาก็จะนอนไม่หลับ หรือถ้าเขาจะนอนก็ปกติเคยนอนสามทุ่มครึ่ง อาจจะเลื่อนเป็นห้าทุ่มหกทุ่มไปก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงกลางวันก็คืออย่าให้ลูกนอนบ่อย นอนเยอะนะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเขาอาจจะไม่หลับไม่นอนได้นั่นเองค่ะ